จัว เมียนตังสัมปตาอากุมแสงจืนราชนีจอมอเมียนรับเตภวะทุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะ สัพพาโสธีภวันตุเต
พระบุรุษนับถือ
ตอนที่
ศาสนาผี
จะนำส้ม
มาก่อนศาสนาพุทธ
ดึงเจ็กเปีย
นับถือผีก่อน ก่อนจะรู้จักพุทธ
ถวายเรา
ผีบรรพบุรุษ
ยั่วไอ้
ผีตาแห้
ลอยตังยั่วตี
ผีเจ้าที่
ดอกมา
ผีไร่ผีนา มีหมด ถ้าผีมาดีเราก็ ดี แต่บางผีมันก็มาทำร้ายคน เพราะเขาต้องการสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่เราบางคนก็ไม่รู้ด้วยตัวเอง บางคนก็ต้องไปพึ่งหมอดูและ หมอธรรม อย่างนี้ เขาอยากได้ที่ใหม่
ตึงกล้วยตึงแม่เลยเนาะ
เออแต่เขาจะบอกใครไม่ได้ คนไหนมีจิตสัมผัสเขาจะมาบอกคนนั้น ถ้าบอกแล้วไม่ได้ยินเขาจะทำด้วยอาการไม่ป่วยไม่สบาย
กวนน้ำปวดแท้
หาสาเหตุไม่เจอ สอง ไปโรงพยาบาลแล้วไม่หาย กินยาไม่หาย ก็เลยพึ่งพา หมอดู เอ่อ หรือครูธรรม ให้ช่วยดูให้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร ทีนี้รู้จักสาเหตุแล้วเราก็ต้องทำตามสัญญา เอ่อ ถ้าเขาอยากได้เราก็บนไว้เนาะ ถ้าหายเราจะทำให้ ทีนี้เราหายเราก็ต้องทำตามสัญญา ไม่ว่าจะหมูเห็ดเป็ดไก่เหล้ายาปลาปิ้ง ก็ต้องเอามาให้เขาเสวย
เมื่อปู่ย่าตายายเนี่ยแหละปลูกบ้านปลูกช่องให้ปู่ย่าตายายได้ทำพิธีเซ่นไหว้ เคารพ เชื่อถือ ลูกหลานปลูกสิ่งปลูกของตามไร่ตามนา พยายาม ช่วยกันแต่เราเชื่อพรหมชาตินี่เขาบอกว่าปู่ย่าตายายที่ท่านล่วงลับไปนี่ถ้ามีความเชื่อถือ ความสุขความเจริญมันจะเกิดขึ้น
ยะงว่าการเก่าก็การเก่า คือปลาสวยหมกสวยมากก็คือเบิ่งนางอาจารย์จอมกังโอยะมุเขามาเขาว่า งานก็โตกาบอกอังแล้วเฮ้ยเขา
ก็โบราณโบราณนุเท่าเนาะเนโดให้กุยพืชก่อนแซมไอเสือมุเสือมัดขน่อยก็เลยโจเขาจ้างอนุเท่าความเชื่อลุสมัยลูกี้ วันนี้ก็ บะจีเลวนอกก็ไปนอกกระเนื้อทะเลก็เลย ว่าดุงว่ามาละนอตไม่ยายนอจะโกบน นอเคยกลัวลูกี้
ถึงหนูจะเป็นคนรุ่นใหม่แต่หนูก็เชื่อเรื่องแบบนี้เหมือนกัน ที่บนบานหรือว่าคนเฒ่าคนแก่เขาทักมา เราก็ทำตามที่เขาบอก
โอ้ยเนี่ยว่าจะเส้นไหวเนี่ย เยอะแยะปลาลิปลามาของหวานข้าวเหนียวมูนก็เซ็ต ปลาลิถ้วย
เออซอยจุ
ต้มจืดซอยจุ